บริษัท Apple ตอบรับคำเชิญชวนจากนายกรัฐมนตรีประเทศจีนนะครับ จะเข้าร่วมเทศกาลลดราคาช้อปปิ้ง หกหนึ่งแปด กลางปีนี้ในจีน ลดราคา iPhone แบบที่ไม่เคยลดมาก่อน นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่ Apple จะเข้าร่วมเทศกาลลดราคาครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือเทศกาล หกหนึ่งแปด ก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ จริงๆ แคมเปญเนี้ยเขามีมาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน มียาวไปจนถึงวันที่ สิบแปด เลย จะเป็นเทศกาลลดราคา เป็นเทศกาลช้อปปิ้งออนไลน์ครั้งใหญ่ ในประเทศจีนนะครับ ซึ่ง เจ้าของแพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าของเทศกาลนี้ก็คือ เจ ดี ดอท คอม นะครับ หรือว่าจินต่งนั่นเอง แล้วก็ Tmall ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าทุกคนคุ้นเคยกันดีก็คือเราจะรู้ว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเคยดังมากๆกับเทศกาล สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วันคนโสดแห่งชาติ นี่เป็นไง <laughs> สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยช้อปปิ้งกันช่วงปลายปีใช่ไหมครับ คล้ายๆกับฝรั่งที่มี Black Friday มี Black Monday ช้อปปิ้งกันบ้าระห่ำกระโดดต่อยกันเพื่อที่จะเอาทีวีเครื่องนั้นไปลดราคา โอ้โห โหดร้ายมากนะครับ ก็เป็นกระแสแบบเดียวกันเป็นเทศกาลวันคนโสดในช่วงปลายปีเพื่อให้คนช้อปปิ้งใช้จ่ายในช่วงปลายปีเหมือนก่อนเข้าคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้แพลตฟอร์มที่เขาโด่งดังในเรื่องของวันคนโสดนะครับ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยก็คือเถาเป่า แล้วก็มี Tmall ร่วมด้วยนะครับ ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่เหมือนกันนั่นก็คือจินตงหรือว่า เจ ดี ดอท คอม นะครับ เจ ดี ดอท คอม ก็บอกว่าเออเราก็อยากมีเทศกาลอะไรของเราบ้างนะครับ นับย้อนกลับไป สิบ ปีเลยนะครับ จินตงหรือ เจ ดี ดอท คอม เนี่ยเขาก็เลยกำหนดขึ้นมาว่าถ้าเขาจะจัดเทศกาลลดราคาเขาควรจะจัดสักประมาณกลางกลางปี เพราะว่าช่วงกลางปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะขายไม่ค่อยได้นะครับ เป็นช่วงหน้าฝนขายไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดี ยอดซื้ออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมาลดกันเนี่ยตั้งเอาช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยแหละ สังเกตไหมช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ หลายบริษัทอย่างธนาคารก็จะมีการปิดบัญชีรอบกันในช่วงกลางปีแบบนี้ ที่จีนก็คงเช่นกันคล้ายๆแบบนี้ คือผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันต้องเป็นวันที่ สิบแปด เดือนหก แล้วเรียกว่าเทศกาล หกหนึ่งแปด แต่ เข้าใจว่ามันน่าจะมาจากเหตุผลกลางปีนี้แหละนะครับ แล้วก็ จัดเทศกาลลดราคากันอย่างต่อเนื่องเลยครึ่งเดือนเลย ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด นะครับ แล้วปีนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้บริษัท Apple นะครับ มิสเตอร์ทิมคุกได้เข้าไป เยี่ยม <coughs> ประเทศจีนเข้าไปเข้าพบนายกรัฐมนตรีจีนนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยเจรจาทางธุรกิจกัน อาจจะมีการเชิญชวนกันนะครับ อันนี้ข่าวภายในไม่ได้ยืนยัน เขาบอกว่าอาจจะมีการเชิญชวนกันว่า โอ้ เทศกาล หกหนึ่งแปด นี่สิ คุณเอา iPhone มาลดเทกระจาดในประเทศจีนหน่อยได้ไหม แล้วคนจะได้คึกคัก เราอยากจะให้เศรษฐกิจฟื้นฟูกลับมาหลังจากโควิดกันสักหน่อย อ่ Apple บอกได้เลย เดี๋ยวผมลดกระหน่ำ Summer Sale ใส่เข้าไปให้เลย นี่นะครับ ก็เกิดเลยว่ามีการโฆษณาเป็น teaser ขึ้นมาบอกว่า ใน Tmall และใน เจ ดี ดอท คอม ในเทศกาล หกหนึ่งแปด ปีนี้ คุณจะได้พบกับราคาพิเศษของสินค้าจากบริษัท Apple โอ้โห พิเศษขนาดไหนตอนนี้นะครับ บน Tmall นะครับมาแล้วนะครับ ประกาศลดราคามีแคมเปญออกมา iPhone สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาบ้านเราอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลดราคาที่ประเทศจีนในเทศกาลนี้เหลือ สามหมื่นสองพัน บาทถ้วนๆ โอ้โห ลดเกือบ เก้าพัน บาท ลดเยอะมาก เอาง่ายๆ ผมไม่เคยเห็น Apple ลดราคาให้ใครอะนะฮะ นี่เหมือนแบบ เป็นแคมเปญแห่งชาติแล้วมันร่วมมือกันแล้วมาช่วยจอยกันมาช่วยปลุกกระแสกันจริงๆนะครับ เดือดแน่นอนงานนี้นะครับ โดยที่เขาตั้งเป็นราคาเป็นหยวนเนี่ยคือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน อันนี้บน Tmall Tmall ลั่นตัวราคาออกมาก่อน ทาง เจ ดี ดอท คอม ซึ่งเป็นเจ้าของเทศกาล หกหนึ่งแปด นี้บอกว่าไม่ได้เรายอมไม่ได้ Tmall หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน เจ ดี ดอท คอม หกพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หยวน ถูกกว่าหยวนหนึ่ง <laughs> ซื้อแล้วถูกกว่า ห้า บาทแน่คงภาคภูมิใจพิลึกไอคนซื้อ แต่ที่แน่ๆคือ สอง แพลตฟอร์มนี้คึกคักแน่นอน เพราะ iPhone สิบสี่ Pro ราคานี้ โอ้โห คนไทยยังอยากบินไปซื้อที่นู่นเลยผมว่านะ อู้ราคาดีมากๆ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็จะมีข้อเสนออื่นๆอีก เอาโค้ดส่วนลดไปแลกสะสมอะไร โอ้ยสารพัดสารเพผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แคมเปญนี้จะช่วยปลุกกระแสของเทศกาล หกหนึ่งแปด ในประเทศจีนในปีนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเลยวันที่ สิบแปด มิถุนายนไปเรามาดูกันนะครับว่ายอดของเขาเป็นยังไง เออหูงานนี้เรียกว่าเหมือนกับทางการจีนเนี่ยทางรัฐบาลจีนเหมือนกับจับมือเลยอะจับมือทิมคุกอะ เศรษฐกิจไม่ดีเลย มาช่วยกันหน่อยได้ไหมทิมคุกก็แสดงน้ำใจนะฮะเพราะว่าเราก็ฟอกคงฟอกคอนไต้หวงไต้หวันอะไรก็ผลิตให้อยู่นะฮะเราก็ต้องช่วยเหลือ แล้วจริงๆทิมคุกอ่ะหรือบริษัท Apple เนี่ยอยากจะเข้ามาตีตลาดในประเทศจีนเยอะอยู่แล้วนะฮะถ้าขายในประเทศจีนได้นะครับโอ้โหคนเป็นหลายร้อยล้านคน ถ้าปลุกกระแสนิยมได้ เอาง่ายๆว่าเทศกาล หกหนึ่งแปด เนี่ยในทุกๆปีในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา สินค้าที่ขายดีเนี่ยนะครับมี Apple ติดหนึ่งในห้าแบรนด์เหล่านั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าที่ขายดีมากเลยนะมีแอร์มีทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าแล้วก็โทรศัพท์มือถือ แบรนด์ที่ดังๆก็มีเสี่ยวหมี่เนาะมีไฮเออร์มี Apple เนี่ยเหล่านี้ขายดีอยู่แล้วนะครับ การมาแล้วมาทำราคาแบบนี้ได้ คือก่อนหน้านั้นอาจจะต้องใช้ตัวแทนจำหน่ายไปทำส่วนลด subsidize ดึงตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งก็เต็มที่ลดได้ สามสี่ พัน งานนี้ Apple มาเองลดทีเดียว เก้าพัน เลย โอ้โห เรียกว่ากระหน่ำ summer sale เลยทีเดียวไปะ นั่งเครื่องบินไปจีนไปซื้อ iPhone สิบสี่ Pro กัน ซื้อเสร็จปุ๊บกลับมาถึงเมืองไทยเดือนกันยา สาม เดือนผ่านไป iPhone สิบห้า ออกแย่
ล้ำหน้าโชว์